สวัสดีครับ ผมอดิศรเพียงเกษครับ วันนี้วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ครบรอบ สิบ ปี ของเหตุการณ์ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไวมากครับเวลาครับ เมื่อย้อนไปในอดีต สิบ ปี มวลประชาชนผู้รักชาติรักประชาธิปไตย ทั่วทุกสารทิศทั่วประเทศ ได้ พร้อมใจกันมาชุมนุม ประท้วงเพื่อแสดงพลัง ให้รัฐบาลในขณะนั้นได้ทราบว่า รัฐบาลเข้ามาสู่อำนาจโดยไม่ชอบ เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรี ไป จัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหาร ภายใต้การสนับสนุนของ ทหารปฏิกิริยา มวลชน หลายแสนนะครับ มาที่ถนนราชดำเนิน มาที่ถนนราชดำเนินผ่านฟ้าไปราชประสงค์ ต่อสู้กันมา เมษาพฤษภา เป็นเมษาพฤษภา ที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ที่นองด้วยเลือดชีวิตและน้ำตาครับ วันนี้ มีเหตุการณ์สิบปีที่แล้วเกิดมีเหตุการณ์ฆ่ากันตาย ในใจกลางกรุงเทพมหานคร บทพิสูจน์หลายครั้งว่ากระสุนปืนมาจากเจ้าหน้าที่ พี่น้องประชาชนคนเสื้อแดง ล้มเสียหายตายเสียจากไป เก้าสิบเก้าศพนะครับเท่าที่ค้นพบศพบาดเจ็บหลายพันคนทีเดียว ผมเป็นฟันเฟืองเล็กๆในกระบวนปราศัยของแต่ละวัน สิบแปดนาฬิกาหลังเคารพธงชาติผมเป็นคนสตาร์ทเครื่อง ปราศัยให้แก่พี่น้องคนเสื้อแดงคนรักประชาธิปไตยได้รับฟังกันทุกวันครับ ปิดท้ายในการปราศัยแต่ละวัน คุณณัฐวุฒิใสเกลือครับ มีวิระการมุสิกพงศ์มี จตุพรพรหมพันธ์บางครั้งก็มีจาตุรนต์ฉายแสง มีนักสู้กันเยอะครับที่ไม่ได้เอ่ยนามมีศิลปินมากมายเกิดขึ้นท่ามกลางการต่อสู้ วันที่สิบเมษายนสิบปีที่แล้วครับ คนเสียชีวิต แถวแถวอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย รวมๆยี่สิบแล้วครับ ถือเป็นวีรชน ขอกราบคารวะรำลึกถึงการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ของท่านเพื่อระบอบประชาธิปไตย ชีพชีพพลีเพื่อประชาธิปไตย ไอสัตว์นรก มึงฆ่าคนไทย ที่มีสองมือเปล่าได้ลงคอ เขามาต่อสู้ด้วยสองมือเปล่า ไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์อะไร คุณฆ่าเขาทำไม คุณยิงเขาทำไม คุณแต่งตัวชุดพรางคล้ายทหาร มีนักข่าวทั้งไทยและต่างประเทศมาทำข่าวเสื้อแดง มากมายครับ หนึ่งในนั้นคุณ นักข่าวมาจากประเทศญี่ปุ่น ชื่อฮิโร มูราโมโตะครับฮิโรยุกิ มูราโมโตะ เป็นนักข่าว มาจากประเทศญี่ปุ่นมาทำข่าว เขาถูกยิงตายครับ ใกล้ๆโรงเรียนสตรีวิทย์ สถานเอกอัครราชทูตประเทศญี่ปุ่นจะต้องไปเคารพ สถานที่แห่งนี้ทุกครั้ง ทุกปี ผ่านมา ผมเศร้าใจครับ ผมลี้ภัยไปอยู่ที่ ประเทศเพื่อนบ้าน ผมได้เขียนเพลงเพื่อรำลึกถึงเขาครับ เพื่อคนต่างชาติที่อยากเห็นประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย ผมเขียนเพลงฮิโรมูราโมโตะครับ ทั้งร้องเองและมอบให้คุณแปะบางสนานร้องนะครับ วันนี้มีกีตาร์ก็อยากรำลึกถึง แม้ว่าการฝีมือเล่นกีตาร์จะห่าง มากแล้วก็ไม่ได้ซ้อมนะครับ เดินทางมาจากแดนไกล อาทิตย์อุทัยมุ่งไปหาข่าว บันทึกภาพไว้เป็นเรื่องราวรายงานข่าวให้ชาวโลกา รู้ความเป็นไป เกิดอะไรที่ไหนอย่างไร มุ่งก้าวไปด้วยวิญญาณนักข่าว รายงานสดกดชัตเตอร์แต่ละข่าวแต่ละครั้ง ด้วยความตั้งใจ เขาชื่อ ฮิโรมูราโมโตะ เป็นนักข่าวจากอาทิตย์อุทัย <coughs> มาทำข่าวเสื้อแดงด้วยใจ ยิงเขาทำไมฆ่าเขาทำไม สิบเมษายน เดินทางมาจากแดนไกล อาทิตย์อุทัยมุ่งไปหาข่าวบันทึกภาพไว้เป็นเรื่องราวรายงานข่าวให้ชาวโลกา รู้ความเป็นไป เกิดอะไรที่ไหนอย่างไร มุ่งก้าวไปด้วยวิญญาณนักข่าว รายงานสดกดชัตเตอร์แต่ละครั้งแต่ละครั้ง ด้วยความตั้งใจ เขาชื่อ ฮิโรมูราโมโตะ เป็นนักข่าวจากอาทิตย์อุทัย มาทำข่าวเสื้อแดงด้วยใจ ยิงเขาทำไมฆ่าเขาทำไม สิบเมษายน เพลงนี้หาฟังได้จาก YouTube นะครับ และมีภาพเจ็ดนาทีสุดท้ายของ คุณฮิโรมูราโมโตะได้บันทึกภาพความรุนแรงที่เกิดขึ้นในใจกลางกรุงเทพมหานครครับ ผมผ่านเหตุการณ์ทางการเมืองมาเยอะครับ หกตุลาหนึ่งเก้า นั่นก็คือบท เรียนที่เจ็บแสบที่ประชาชนนิสิตนักศึกษาถูกล้อมปราบที่มหาลัยธรรมศาสตร์จนต้องหนีเข้าไปป่าเข้าไปในป่าต่อสู้ด้วยกำลังอาวุธครับ หกตุลาหนึ่งเก้า ก่อนหน้านั้นก็ สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก ขับไล่ ถนอมประภาสณรงค์ จอมทรราช กินบ้านกินเมืองปกครองด้วยระบอบเผด็จการสืบทอดจากจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ครับ นิสิตนักศึกษาประชาชนล้มเสียหายตายเสียจาก จนป่านนี้ยังจับใครไม่ได้ครับ พฤษภาธมิฬ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จนป่านนี้ก็ยังจับมือใครไม่ได้ครับ เหตุการณ์ สิบ เมษายน เหตุการณ์เดือนพฤษภาปี ห้าสาม มีหลายคนลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศ ถูกจับกุมคุมขังถูกฟ้องร้องเป็นผู้ก่อการร้ายละเมิด พลก มีเรื่องที่พัทยา มูลเหตุมาจากการเมืองทั้งนั้นแหละครับ ผมเขียนเพลงไว้หลายเพลงเพลงตีนโตประชาธิปไตย ร้องเอง ตีนโตประชาธิปไตยรำลึกถึง คนไม่พูดไม่จาเขาหาว่าตีนโตเป็นใบ้เขาตัวความจริงเขาไม่ได้ใบ้นะครับ เขาจะมีตีนโตใหญ่ๆตีนตกอยู่หน้าเวทีไม่ว่าแดดว่าฝนเขาไม่กลัว ผมจำได้ทุกเหตุการณ์นะครับ ยังไม่ลืมไม่ทรยศต่อประชาชน คนไหนทรยศจงกรวดน้ำ คว่ำขัน กรวดน้ำคว่ำขันและก็ ทำการชาปนกิจเขาเสียพอดี เกิดจากกระบวนการเสื้อแดง กระบวนการประชาธิปไตยแต่หักหลังประชาชน หักหลังวีรชนคนของชาติที่เสียชีวิตไป ขออำนวยอวยพรให้พวกนั้นไปสู่ความวิบัติ ต่อไป เรียกร้อง ให้การเมืองในประเทศไทยครับ ต้องเคารพความเห็นต่างนักการเมืองที่เห็นต่างอย่าเข่นฆ่ากันครับ กองทหารเป็นกองทหารของพี่น้องประชาชน ต่อไปอย่ามาทำรัฐประหารเลยครับ มาเข่นฆ่าพี่น้องประชาชน คนที่เข่นฆ่าพี่น้องประชาชนทุกวันนี้ก็ยังโลดแล่น เป็นผู้นำระดับสูงที่สุดของฝ่ายบริหารปัจจุบัน ในขณะที่เกิดเหตุการณ์ เมษาพฤษภาท่านเป็น ตำแหน่งรองผบ.ทบ.หรือเปล่าผมไม่ทราบ มีหลายคนเป็นสอช ในขณะนั้น เห็นประชาชนคนเสื้อแดงเป็นศัตรูของชาติ เหตุการณ์บ้านเมืองมันถึงมาจุดจุดนี้ครับ ผมเขียนเพลงประชาธิปไตยให้คุณวัชนะ เกิดดีท่านร้องเขียนเพลงความไม่เป็นธรรม ให้แก่คุณมุกเมธานีหลายเพลงครับ มีคนรวบรวมเพลงเสื้อแดงไว้ ผมมอบลิขสิทธิ์ให้แก่ประชาชนนะครับ ไม่ได้เอาเป็นของตัวเอง ครับขอรำลึกขอไว้อาลัย แก่วีรชนคนกล้าที่เสียสละชีวิต เพื่อประชาธิปไตย ขอให้วิญญาณของท่านไปสู่สุคติ เราที่ยังมีชีวิตอยู่ จะสู้ต่อไปเพื่อประเทศไทยมีประชาธิปไตย ประชาธิปไตยเท่านั้นครับที่จะทำให้ชาติบ้านเมืองอยู่รอด การสืบทอดอำนาจแฝงด้วยประชาธิปไตยแต่เป็นเผด็จการไม่สามารถนำพาประเทศชาติแก้ไขปัญหาอะไรได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจุบันนี้ เราอยู่ในวิกฤตโควิด สิบเก้า ถ้ามีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ ที่ชัดเจนแก้ปัญหาด้วยความฉับไว ปัญหาต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นลุกลามมาจนถึงขนาดนี้ ขอให้พี่น้องเสื้อแดงผู้รักประชาธิปไตยทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ